สวัสดีครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับใครมีญาติพี่น้องนะครับ แนะนำบอกต่อกันได้เลยนะครับสำหรับชุดโปรโมชั่น 19,900 ครับ สำหรับ 2 เซตนี้เป็นยังไงครับ เรามาดูนะฮะเซตสีชมพูนี่ฮะเป็นชุด All New D-Max นะครับ นี่ครับ 4 ประตูนะฮะ อันนี้เป็นชุดของ All New D-Max ทั้งหมดเลยนะครับ สีชมพูนะครับ ลูกค้าคอมเมนต์มาเลยนะครับ ขอเป็นสีชมพูนะครับ เอาใจภรรยาสุดที่รักเลยนะครับ พร้อมกับ นี่ฮะ ชุดนี้นะครับได้อะไรบ้างนะครับ ชุดนี้ก็จะได้แผงประตูนะครับเป็น 6644 นะครับ ได้ตู้นะครับเป็นตู้แบนพาร์ทนะครับ อันนี้เป็น 4 ประตู D-Max All New นะฮะใส่ได้ตั้งแต่ 2012 ถึง 2021 เลยนะครับ อันนี้เป็นตู้แบนพาร์ทนะครับขับ 10 นิ้วนะครับแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับโครงหล่อนะฮะพร้อมกับ รุ่นใหม่นะครับ เราให้เป็นเขี้ยวแบบนี้เลยนะครับ 6644 นะฮะไฟสีชมพูครับงานสวยๆเลยนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ4ประตูแบบยกออกเลยนะฮะ ตัวนี้ครับ ยกเบาะออกไปเลยครับมาดูต่อครับ ชุดโปรโมชั่นที่ 2 คือ D-Max All New Cab นะครับ สำหรับ D-Max All New Cab คันนี้นะครับ ติดตั้งพรุ่งนี้นี่เองนะครับ ลูกค้าจองคิวไว้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นสีดำแดงนะครับ จัดชุดเช่นกันครับ 10 นิ้วนะครับ 156 เป็นตู้แบนพาร์ทนะครับ โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนครับ ลูกค้าเลือกนะครับ แผงหลังนะครับเป็น 8644 นะฮะ 8644 นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นฝาอะคริลิกนะครับ แบบหน้าเต็มนะครับ ไม่ใช่เขี้ยวนะฮะ เพราะว่าถ้าเขี้ยวเนี่ยจะได้สูงสุดแค่ 6 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ฮะสูงสุด 6 นิ้วนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็น 8 นิ้วแล้วก็ 6 นิ้วนะฮะ จะได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น 8 นิ้ว 6 นิ้วจะได้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็น 6 6 นะครับ จะได้เป็นเขี้ยวแบบนี้ ครับ เราจะเห็นว่าทั้ง 2 ชุดนี้นะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับสำหรับชุด 19,900 บาทนะครับสำหรับคันนี้ไม่เอานะครับ ไม่เอาแผงประตูนะฮะ ในส่วนของ D-Max Cab นะครับ ลูกค้าไม่เอาแผงประตูนะครับ เราก็จะให้นี่นะครับ Power Amp นะครับ ซึ่งเป็น Power Amp Class D 4 Channel นะฮะ นี่ครับ มีคาปาอีกหนึ่งตัวสำรองไฟนะครับ แล้วก็นี่ครับ Power VR Pro นะฮะ ตัวนี้ 2,000 วัตต์นะครับ ขับซับนะครับ ถึง 12 นิ้วได้เลยตัวนี้ฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ มีความสนใจนะครับ ที่จะติดตั้งนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เรามีรายละเอียดให้นะครับ อันนี้ดูกันคร่าวๆไปนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่าง 4 ประตูนะฮะ ตู้จะยื่นออกมานะครับดูนะฮะ 4 ประตูตู้ยื่นออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะ ส่วนแคปนะครับ ก็จะสั้นเข้าไปนะครับ ทั้งๆที่เป็นตู้แบนพาร์ทเหมือนกันนะครับ ครับ โอเคเลยนะครับ ดูความแตกต่างลูกค้าก็จะเห็นเลยนะครับสำหรับชุดที่ไม่เอานะครับแผงประตูนะฮะก็จะมีตัว spacer นะฮะใส่เป็น 6 นิ้วกับ tweeter ในลำโพง ประตูหน้านะฮะลงที่เดิมนะครับแบบนี้ครับส่วน pre นี่ได้เป็น7 band นะครับเป็น pre 7 band ทั้ง 2 ชุดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือ cab ครับใน 19,900 บาทครับผม โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับชุดต่อไปจะเป็นชุด 24,900 นะฮะเราจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับกับ 29,900 ครับโอเคครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ